สวัสดีคุณผู้ดูสวัสดี Content Creator ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอที่ทุกคนกำลังดูอยู่ตรงนี้นะครับผมตั้งใจให้ออกมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับอยากออกมาสม่ำเสมอเหมือนกัน อยากมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับเรื่อง tip and trick ต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำวิดีโอคอนเทนต์ตรงนี้นะครับรวมถึงประสบการณ์จากตัวผมด้วยตั้งแต่สมัยที่เริ่มเขียนในเว็บเขียนรีวิวต่างๆเนี่ยแล้วก็ไล่มาจนถึงการทำวิดีโอณปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเอาตัวประสบการณ์ของผมเนี่ยออกมาแชร์เป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ ซึ่งในวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำวิดีโอคอนเทนต์เนี่ย อันเนี้ยผมได้ชื่อรายการและชื่อรายการว่า Everyday Creator นะครับ ใครที่สนใจในหัวข้อนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ Toxic Comment ครับสำหรับหัวข้อ Toxic หรืออะไรแย่ๆเนี่ยมันแบ่งย่อยได้หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Toxic People นะครับที่มีคนมาทำแย่ๆใส่เรา หรือเราอาจจะไปทำแย่ๆใส่คนรอบตัวใส่เพื่อน โดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็อาจจะเป็น toxic กับคนอื่นด้วยก็ได้นะครับ หรือในหัวข้อที่แบบมีคนพูดถึงเยอะที่สุดเนี่ยก็คือ toxic relation ครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างแฟนระหว่างเพื่อน ระหว่างคู่แต่งงานสามีภรรยาอะไรแบบนี้มีคนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องประเด็น toxic relation เนี่ยใน Facebook นะครับมีคนทวีตในอยู่ใน Twitter เนี่ยอยู่กันเยอะพอสมควรนะครับ ทีเนี้ยมาในหัวข้อที่เราอยากพูดถึงกันเนี่ยก็คือในส่วนของตัว toxic comment ครับเป็นประเด็นที่คนทำคอนเทนต์เนี่ยเวลาเจอเนี่ยแล้วเราหดหู่กันมากครับอย่างน้อยๆนะที่ผมเห็นรอบๆตัวเนี่ยคนที่ทำคอนเทนต์ที่เป็นมือใหม่เนี่ยแล้วอยู่ดีๆเจอ toxic comment เนี่ยโหอันเนี้ยมันทำให้หลายคนเลิกทำคอนเทนต์ไปเลยครับผมเห็นแววหลายๆคนที่น่าจะรุ่งขึ้นมาได้จากที่เขาทำเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าตอนเริ่มเนี่ยพอเจออะไรที่มันแย่มากๆมันลบมากๆเนี่ยเขาไม่มีแรงต้านครับเขารู้สึกว่าถ้างั้นเขาไม่ทำเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่มีโอกาสที่จะเป็น content creator ที่แบบเป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยหายออกไปจากจักรวาลการทำคอนเทนต์ซะเยอะนะครับตรงนั้น Toxic Comment หรือความคิดเห็นแย่ๆที่มันอาจจะมีผลกระทบกับจิตใจเนี่ยถามว่ามันแย่แค่ไหนหรือคอมเมนต์มันเป็นประมาณไหนนะครับตรงนั้นเอาจริงเนี่ยมันไม่ได้มีตายตัวครับมันอยู่ที่ว่าเขาคอมเมนต์มาแล้วมันไปจี๊ดใจเรายังไงนะครับถ้าเอาจากประสบการณ์ผมที่ผมอยากแชร์เนี่ยอย่างเช่นเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมพูดไม่ชัดเลยทำไมแบบเป็นแบบนี้ก็สำเนียงเราเป็นแบบนี้เราจะมาแก้อะไรหรือแบบถ้าสังเกตดูสอเสือเนี่ยผมจะไม่สามารถลงต่ำเพราะว่าช่วงของเสียงเนี่ยผมมาจากตรงนี้ผมไม่ได้ไล่มาจากตรงท้องแบบนี้สอเสือมันก็เลยไม่ต่ำอย่างที่ควรจะเป็นแบบนี้แล้วก็เคยเจอเนี่ยว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือเอ่อทำไมไหว้ไม่สวยเอ่อตรงนั้นมันเป็นจังหวะที่มีวิดีโอในอดีตเนี่ยที่แบบตอนช่วงจังหวะพูดจบแล้วผมบอกสวัสดีครับแล้วผมก็เหมือนปรบมือเฮ้ยกูทำวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยมันออกมาแบบเนี้ยเออแล้วมันกลายเป็นเหมือนไหว้เออแล้วเขาก็บอกว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าทำไมไหว้ไม่สวยเลยตั้งใจไหว้ไหมตั้งใจไหว้หน่อยอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลยแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไหว้ด้วยมันเป็นประเด็นแบบ เล็กๆน้อยๆที่แบบคนเอามาจับผิดเราแล้วตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าเรารู้สึกหงุดหงิดมากเอออันนั้นน่ะก็เป็น Toxic Comment สำหรับผมเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งว่าทำวิดีโออยู่เนี่ยแล้วแบบคนดูบางคนที่อยู่ดีมาคอมเมนต์โอ๊ยทำไมสิวเม็ดใหญ่จังเออหน้าปุปะอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็เคยเจอครับอ่าเสื้อยับเออแบบเนี้ยก็เคยเจอเว้ยเสื้อยับเนี่ยเจอมาจนถึงประมาณสัก ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อ่ะที่ยังเจอทำไมไม่รีดเสื้อทำไมเสื้อยับเออเสื้อยับแล้วมันไม่น่าดูเลยเรารู้สึกว่า เออมันเกี่ยวกับคอนเทนต์เรายังไงแต่ก็โอเคเขาอาจจะเป็นห่วงเรื่องบุคลิกภาพของเราว่าแบบเสื้อยืดมันยับมันดูไม่ดีอะไรแบบนั้นแต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นแบบนั้นถ้าเอาแรงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องสรีระร่างกายของเราเนี่ยโอ้ไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปเรื่องหน้ามีสิวเรื่องอ้วนเรื่องมีพุงมีพุงแล้วทำไมยังแบบถอดเสื้อโชว์อะไรแบบเนี้ยเออมันมีหมดครับตรงนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต่างคนต่างวาระต่างการเจอกันไปนะครับตรงนั้นสำหรับ Toxic Comment เนี่ยเอาจริงผมจะมาดูก่อนครับว่ามันใช่ Toxic Comment จริงๆไหมนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราอ่านคอมเมนต์เนี่ยมันคือคอมเมนต์ที่รุนแรงแต่มันสำหรับผมเนี่ยผมไม่ถือว่าเป็น Toxic Comment ถ้าในคอมเมนต์มันเกี่ยวข้องกับตัวของเนื้อหาหรือตัวของคอนเทนต์ที่เรานำเสนอนะครับตรงนั้นถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับตัวคอนเทนต์ที่เรานำเสนอไปแล้วเป็นคอมเมนต์ที่รุนแรงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราเนี่ยแต่คือใช้คำใช้ตัวรูปแบบประโยคเนี่ยที่เราอาจจะไม่ชอบใจเนี่ยถ้าสำหรับผมตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ Toxic Comment ครับมันคือคอมเมนต์ที่รุนแรงที่เราไม่อยากอ่านแต่ถ้าเป็นลักษณะคอมเมนต์ที่มาพูดถึงเรื่องของเราเรื่องส่วนตัวที่เขาก็ไม่ได้รู้จากเราแบบนี้แล้วก็มาพูดโอ้ว่าเป็นแบบนู้นแบบนี้ไอ้เด็กน้อยเออเคยใช้แบบนี้ไหมหรือแบบเอ้ยอันนู้นเออมึงไม่เคยใช้มึงรู้ได้ยังไงอะไรแบบนี้อันเนี้ยผมจะถือว่าเขามาก้าวก่ายแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเป็น Toxic Comment สำหรับเรานะครับซึ่งส่วนที่เป็น Toxic Comment เนี่ยก็อย่างที่ได้ยกไปนะว่าเกี่ยวข้องกับสรีระเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วนตัวของเราหรือแบบมาว่าเราในเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเราเนี่ยอันเนี้ยผมจะยกไว้ว่าเป็นตัวของ Toxic Comment ซึ่งวิธีจัดการกับตัวของ Toxic Comment สำหรับคนที่เป็น Content Creator เนี่ยเออยิ่งยิ่งถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมว่ามันจะรับมือได้ยากกับเรื่องของจิตใจว่าพอเราอ่านแล้วแบบโอ้โหแม่งว่าเราว่าไปถึงพ่อแม่เราอย่างเงี้ยว่าไปถึงเรื่องต่างๆของเราหรือแบบอ้าวเรามีแฟนดันไปว่าแฟนเราหุ่นไม่ดีไปว่าแฟนเราไม่สวยหรืออะไรแบบเนี้ยเหล่านี้ครับมันคือ toxic comment ที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการไงซึ่งมันไม่เคยมีใครบอกเราครับตรงนั้นสำหรับวิธีรับมือ toxic comment นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่บางคนอาจจะเคยเจอเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตมาแล้วนะครับที่เขาพูดถึงกันว่า กฎเหล็กของการเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือการไม่อ่านคอมเมนต์ครับในมุมของคนทำคอนเทนต์เนี่ยเป็น content creator เนี่ยการไม่อ่านคอมเมนต์เนี่ยมันทำให้เราไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เข้ามาดูเลยนะครับตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีๆที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเรามาพูดถึงว่าแบบอ๋อตัววิดีโอที่ช่วยเขายังไงได้บ้างเนี่ยอันเนี้ยมันจะหายไปหมดแล้วครับการไม่อ่านเนี่ยคือการที่เรา ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าตัวของฝั่งคนดูคุณผู้ดูเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวของเนื้อหาวิดีโอของเราแบบนั้นนะครับ วิธีถัดมานะครับที่ยิ่งกว่าการไม่อ่านคอมเมนต์เลยเนี่ยก็คือการปิดตัวของส่วนความคิดเห็นไปเลยครับไม่ให้ใครมาแสดงความคิดเห็นเลยเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับถ้าใครที่ไม่ไหวจริง down มากจริงแต่คือเราก็ยังอยากทำคอนเทนต์อยู่เนี่ยแต่คือเราไม่อยากรับรู้อะไรเราไม่อยากอ่านอะไรเลยเนี่ยไม่ว่าจะทำเป็นทางด้านบวกด้านลบเนี่ยเราสามารถเลือกปิดตัวของคอมเมนต์ได้นะครับในกรณีของผมเนี่ยโอเคว่าผมอ่ะไม่เคยปิดตัวคอมเมนต์แต่คือเพื่อนๆรอบตัวเท่าที่รู้จักกันเนี่ยก็คือบางคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยก็มีปิดตัวของคอมเมนต์ไปเหมือนกันอ่ะปิดไปแบบช่วงหนึ่งแหละนะเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วไม่อยากมาอ่านตัวพวกของที่เป็น toxic comment มากๆพวกนี้ก็ปิดไปเลยเป็นช่วงๆเนี่ยก็มีเหมือนกันหรือถ้าที่ผมนึกได้แล้วเคยเห็นเคยแบบเห็นใน YouTube เนี่ยก็คือจะเป็นช่องที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กพวกนี้ผู้ปกครองก็จะมีหลายๆช่องถ้าสมัยก่อนเนี่ยก็จะปิดคอมเมนต์ไปเลยผมในช่วงนี้ผมไม่ได้ตามช่องที่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคอนเทนต์เด็กแล้วเนี่ยผมเลยไม่รู้ว่าผู้ปกครองหลายๆช่องยังปิดคอมเมนต์อยู่ไหมแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยยังเห็นอยู่บ้างว่าอ๋อช่องนี้ปิดคอมเมนต์ไม่ให้แบบแสดงความคิดเห็นไปเลยแล้วก็ไปดูที่แบบคุณผู้ปกครองเขาโพสต์ใน Facebook ว่าทำไมเขาเลือกปิดคอมเมนต์แบบนั้นก็คือเป็นการ protect ตัวเด็กที่อยู่ในเนื้อหาในตัวของวิดีโอแบบนั้นนะครับตรงนั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่คือการปิดคอมเมนต์เนี่ยนอกจากที่เราจะไม่เห็นเนี่ยมันยิ่งกว่าที่เราไม่อ่านอีกนะก็คือเราจะไม่ได้มีใครมาคอมเมนต์เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านบวกที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเราเข้ามาพูดถึงตัวเนื้อหาในวิดีโอของเราหรืออยากเข้ามาขอบคุณตัวเนื้อหาที่อาจจะมีส่วนช่วยทำให้เขาทำอันนู้นอันนี้ได้มากขึ้นอะไรแบบนี้อันเนี้ยมันก็จะไม่มีไปเลยนะครับตรงนั้นแล้วก็สองที่มันกระทบเนี่ยถ้าเราปิดคอมเมนต์เนี่ย อันนี้ก็จะกระทบกับในเรื่องของ engagement ในระบบแพลตฟอร์มของแต่ละแพลตฟอร์มด้วยอย่างในกรณีของ YouTube เนี่ยการที่เราปิดคอมเมนต์แล้วไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยเนี่ยเรื่อง engagement มันก็จะไม่มีตรงนั้น มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของตัวการแนะนำตัวของวิดีโอระบบอัลกอริทึมเวลาที่มันมองว่าวิดีโอนี้ไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยเนี่ยอาจถูกปิดคอมเมนต์ไว้เนี่ยมันก็จะส่งผลในเรื่องของการแนะนำวิดีโอขึ้นไปให้กับทุกๆคนได้เห็นด้วยเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนเสียนะครับถ้าใครที่ปิดคอมเมนต์แต่คืออันนี้ก็แล้วแต่ละครับถ้าเรารู้สึกไม่ไหวจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ปิดคอมเมนต์ไปสักช่วงหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้จัดการในยุคปัจจุบันซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันซึ่งถ้าใครที่ทำวิดีโอมานานมันจะมีความแกร่กล้าในการรับเรื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์แย่ๆเรื่องเกี่ยวกับ toxic comment เนี่ยขึ้นมาได้เยอะพอสมควรครับอย่างในกรณีของผมเองเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราเห็น toxic comment เนี่ย เราจะไม่ได้แบบรู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขาต้องมาว่าอะไรอย่างนี้เราขนาดนี้วะแล้วก็เก็บไปคิดอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยสำหรับผมณปัจจุบันนี้เนี่ยมันจะไม่ถึงตรงจุดนั้นมันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราเจอใหม่ๆปัจจุบันเวลาที่เจอคอมเมนต์ที่เป็นลักษณะที่มัน toxic กับตัวเราแบบจิตใจเราเนี่ยอ่านๆไปดูแล้วแบบถ้าอันไหนแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย toxic สำหรับเราผมก็เลือกให้เป็น hide user ครับ ในระบบของ YouTube เนี่ยมันจะไม่มีลักษณะที่เป็น block user ใช่ไหมครับแต่คือจะมี hide user ซึ่ง hide user เนี่ยมันจะทำหน้าที่ที่เขาจะยังสามารถดูตัวของวิดีโอเราได้ แต่คือเขาจะคอมเมนต์ในส่วนของคอมเมนต์ในช่องเราไม่ได้เออซึ่งมันก็โอเคนะก็คือถ้าเธออยากดูก็ดูไปแต่เธอคอมเมนต์ฉันไม่ได้อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้ในปัจจุบันที่อันไหนที่เรารู้สึกว่าไอ้คนนี้เนี่ยหรือ user นี้เนี่ยรู้สึกว่าเข้ามา สามสี่ ครั้งก็โพสอะไรจะเป็นแบบเรื่องของแบบ negative เรื่องของทางลบเรื่องของที่แบบเรารู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนกับจิตใจเราเนี่ยผมก็เลือกใช้วิธี hide user ไปเลย ซึ่งในช่วง สามสี่ อาทิตย์เนี้ยก็มีการคุยกับเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีอยู่ user หนึ่ง ที่เข้าไปคอมเมนต์ในเรื่องของกล้องอยู่แบบหลาย ๆ ช่อง แล้วก็เป็นในลักษณะที่เป็น negative ในลักษณะที่แต่ละคนอ่านแล้วก็แบบอีหยังวะทำไมมันมาคอมเมนต์แบบนี้มันแบบรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรแบบนี้หลาย ๆ ช่องก็ใช้ที่รู้จักกันเนี่ยก็เลือกใช้วิธีเดียวกันก็คือ hide user ไปเลยบอกอ๋ออันนี้อ๋อเรา hide user ไปแล้ว ผมอะเป็นคนที่ถ้าเอาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมอะ hide user อันเนี้ยเป็นคนท้ายๆในกลุ่มเพื่อนๆที่ทำคอนเทนต์เลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีจัดการหนึ่งนะครับ ที่พูดถึงไป สองสาม หัวข้อเนี่ยในการรับมือ Toxic Comment เนี่ยก็เป็นวิธีพื้นฐานที่ทุกคนสามารถทำได้เลยนะครับการไม่อ่านคอมเมนต์การแบบ ไม่เปิดส่วนของตัวคอมเมนต์อะไรพวกนี้สามารถทำได้เลย แต่สิ่งหนึ่งครับที่กำลังพูดถึงอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ แต่ละคนมีไม่เท่ากันครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าต้องฝึกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของการบริหารจิตใจของแต่ละคนเองสำหรับคนที่เป็น Content Creator ครับเวลาที่เราเจอคอมเมนต์อะไรแย่ๆพวกเนี้ยครับแต่ละคนรับมีแรงต้านได้ไม่เท่ากันครับ การรับอะไรพวกเนี้ยได้ไม่เท่ากันครับ ยิ่งรับออกเข้ามาเยอะไม่ใช่รับออกรับเข้ามาเยอะพวกเนี้ยมันทำให้เราอ่ะจ๋อยเราซึมไปเลยนะครับตรงนั้น ถ้าเอากรณีผมเองเนี่ยสมัยก่อนเวลาเจอคอมเมนต์แย่ๆที่มันเป็นลักษณะแบบ toxic comment พวกเนี้ยโอ้มันทำให้ไม่อยากทำคอนเทนต์ไปเลยครับไม่อยากสมัยก่อนคือไม่อยากเขียนเลยครับจะเขียนที่นึงมันคิดอะไรไม่ออกเลยถ้าเป็นสมัยนี้ที่ทำวิดีโอเนี่ยก็คือเวลาถ้าเทียบกันตอนที่แบบแย่มากๆเนี่ยก็คือเวลาที่เราเห็น toxic comment แล้วเราเก็บมาคิดเยอะๆเนี่ยมันทำให้ไม่อยากทำคอนเทนต์ไม่อยากจะมาตั้งกล้องถ่ายวิดีโอไม่อยากจะยิ้มกับกล้องเลยครับตรงนั้น อันเนี้ยมันแต่ละคนมันเจอแล้วมันรับได้ไม่เท่ากันจริง ถ้าสำหรับผมอะตรงเนี้ยต้องฝึกครับ การฝึกเนี่ยก็คือฝึกที่ว่าเรารีบตัดตัวของ Toxic Comment เนี่ยออกไปจากความคิดเราออกไปจากตัวเราเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเก็บไปคิดนานๆนะครับตรงนั้น วิธีที่ใช้จัดการเนี่ยก็อยู่ใน สองสาม หัวข้อแรกเนี่ยแหละครับที่แบบ หนึ่ง เอ่อเราแบบเห็นสมมติ user นี้มาคอมเมนต์ที่เป็นลักษณะเชิง negative แล้วแบบมาต่อว่าอะไรแบบนี้หลายแบบหลายวิดีโอแล้วตรงนั้นในวิดีโอแรกเราอาจจะแบบอ่านแล้วรู้สึกเฉยๆให้โอกาสเผื่อเขาเป็นความคิดเห็นเขาจริงๆแต่คือถ้าวิดีโอที่สองวิดีโอที่สามวิดีโอที่สี่เนี่ยยังคอมเมนต์ในลักษณะที่เป็นเชิง toxic อยู่เนี่ย ถ้าลักษณะเนี้ยผม hide ไปเลยนะครับผมไม่เสียดาย user คนที่เข้ามาเป็นลักษณะที่เป็น toxic comment แบบนี้เลยครับอย่าถ้าพูดในมุมคนทำคอนเทนต์เนี่ยคืออย่าไปเสียดายครับเราตัดออกไปเนี่ยก็คือเราจิตใจเราเนี่ยมันจะได้ไม่ห่อเหี่ยวไปด้วยนะครับถ้าเราแบบใจดีเอาไว้เข้ามาคอมเมนต์แบบเชิงลบยังไงแล้วเราไม่จัดการอะไรเลยเนี่ยมันทำให้ตัวเราอาจจะแบบโหห่อเหี่ยวแล้วเราไม่อยากทำคอนเทนต์ก็ได้ครับการตัดตัวของที่เป็นคอมเมนต์ลักษณะเนี้ย user คนนี้ออกไปเนี่ยกด hide comment ออกไปเนี่ยมันส่งผลให้เราเนี่ยยังแบบ happy อยู่ยังแบบจิตใจเรายังไม่ห่อเหี่ยวเรายังอยากทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอยู่แบบเนี้ยมันส่งผลจริงๆนะครับตรงเนี้ยต้องฝึกกันเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ผมเผชิญมาเกี่ยวกับตัวของ Toxic Comment เนี่ยถ้านับถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมคิดว่าในกลุ่มของ Toxic Comment เนี่ยที่เป็นแบบ Toxic Comment จริงๆเนี่ยมีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับถือว่าน้อยลงเยอะครับถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอ้มีเยอะมากโอ้เดี๋ยวเข้ามาด่าแบบใช้คำหยาบคายอะไรพวกนี้มีเยอะมากครับสมัยนี้เนี่ยด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปการรับรู้ของคนเปลี่ยนไปการเปิดใจการรับอะไรได้หลายๆอย่างของคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนดูคนทำคอนเทนต์เนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะครับคนที่เป็น toxic comment จริงๆอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมเจออยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้เป็นกลุ่มคนดูเป็นกลุ่มที่เข้ามา cheer up เราครับมาให้กำลังใจเรามาแบบชื่นชมเรามาพูดคุยอยากมาคุยกับคนทำคอนเทนต์แบบนู้นแบบนี้อยากมาคุยกับเนื้อหาที่เราทำไปเนี่ยอันเนี้ยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรายังต้องรักษาไว้ครับอย่าไปเสียดาย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น toxic comment ครับตรงนั้นเนี่ยตัดได้ตัดออกไปเลยครับฝึกจิตใจเราครับอันไหนมาแล้วเราเรารู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมัน toxic มากเนี่ยก็ hide user แล้วเราก็รีบสลัดออกไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับสำหรับคนที่เป็น content creator นะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มาแชร์ประสบการณ์กันด้วยนะครับว่าเวลาที่เราเจอตัวของ toxic comment สำหรับเราเนี่ยเรามีวิธีจัดการยังไงเรามีวิธีบริหารจิตใจยังไงบ้างนะครับอยากให้มาแชร์กันให้ผมให้คนทำคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยได้รู้ด้วยเผื่อว่าแบบอ๋อพออ่านแล้วเนี่ยเฮ้ยมันตรงกับเราเราจะได้เอาไปปรับใช้ในแต่ละคนได้ด้วยนะครับก็ให้เป็นแหล่งข้อมูลอีกแหล่งหนึ่งเนี่ยที่คนทำคอนเทนต์เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับสำหรับผมตอนนี้ถ้าถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากับ Everyday Creator เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรดีอ่าเป็นเรื่องอะไรดีในวิดีโอนี้รู้สึกเครียดๆนะเกี่ยวกับเรื่องของ Toxic Comment ในวิดีโอหน้ามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ดีกว่าว่าวิธีการทำคอนเทนต์วิธีเรียงลำดับของผมเนี่ยมันเป็นยังไงครับแล้วเดี๋ยวมาแชร์ข้อมูลให้ฟังครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ